ทหารหาญอาชีพที่ลูกผู้ชายหลายคนใฝ่ฝันอยากจะก้าวเข้ามาเป็นรั้วของชาติ เพื่อแสดงความกล้าหาญในฐานะชายไทย และแน่นอนว่าน้อยคนนักที่จะก้าวเข้ามาถึงจุดสูงสุดในอาชีพนี้ได้ แต่ผู้ชายคนนี้นับเป็นบุคคลที่เดินตามความฝันของตัวเอง และก้าวไปสู่จุดสูงสุดของชีวิต พลเรือเอกประสานสุขเกษตร รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้ที่เริ่มต้นการศึกษาวัยเด็กจากรั้วโรงเรียนเบญจมราชลังสฤษฎิ์ฉะเชิงเทราและจบการศึกษารุ่นที่ แปดสิบ ก่อนจะก้าวเข้าสู่โรงเรียนเตรียมทหารและโรงเรียนนายเรือ ด้วยความที่เป็นคนมุ่งมั่นในการทำงาน และให้ความสำคัญกับการศึกษาตลอดเวลา พลเรือเอกประสานจึงจบการศึกษาหลักสูตรต่างๆ จากทั้งในและต่างประเทศ และมีตำแหน่งสำคัญที่สร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างมากมาย โดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญ ซึ่งทำให้เราทุกคนภาคภูมิใจ ก็คือตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด อีกสิ่งหนึ่งที่นับเป็นความภาคภูมิใจของพลเรือเอกประสาน ก็คือการได้มีโอกาสรับใช้เบื้องพระยุคลบาทอย่างใกล้ชิด กับตำแหน่งราชองครักษ์พิเศษ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากนี้ยังได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามลำดับชั้น จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก นับเป็นคุณงามความดีและความภาคภูมิใจที่ชาวเบญจมะทุกคน ควรให้การเชิดชูเกียรติ และยกย่องท่านในฐานะศิษย์เก่าดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พลเรือเอกประสานสุขเกษตร